ที่ครับทุกท่านครับ วันนี้อยู่ที่ ฟาร์มวัวของ คุณตาหน่อยนะครับ ของ คุณนายแป๋วเขา ลูกสะใภ้คุณตาหน่อย หลังจากที่วัวขึ้นแล้วก็ สวง โอ้โหใบกล้วยใบกล้วยใบกล้วย อ่าตาหน่อยแกก็ไม่มีเวลามาทำเนาะ คุณตาแกก็ไม่มีเวลาทำแกก็พักแล้วตอนนี้ เจ็ดสิบกว่าแล้วต้นกล้วยนี่ก็ล่ม ก็เป็นหน้าที่ของนายบุญรักษ์ละบาทหนึ่งจะมาแต่งให้เนาะ ดูดิครับ สวยงามอลังการงานสร้าง โอ้ยขี้กล้วยถูก ต้นกล้วยถูกขี้วัวนะครับมันก็งาม บางเครือออกมาก็รีบนะอย่างเครือนี้ครับรีบเลยเห็นไหมครับ นะเครือนี้รีบเลย เครือนี้รีบน่าจะขี้วัวมากไป เนาะ มันไม่มีความพอดีนะครับมันก็เลย เสียหายอ่าผมก็ต้องแต่งให้แล้ววันนี้นะล้มแล้วนี่ระนาดโอ้ย โอ้ยต้นนี้อย่างงามเลยต้นแรกนี่งามมากเลยทีครับ ดูความสูงสง่าของมัน ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าครับผม ตั๊กแตนและไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับขอบพระคุณครับผม